คลิปนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมสร้าง Apple ไอ ดี เนาะหรือว่าวิธีการสมัคร Apple ไอ ดี หรือว่าสมัคร iCloud เนาะหรือว่า Create New Apple ไอ ดี เนาะสำหรับอันอุปกรณ์ iOS เนาะหรือว่าจะเป็นอ่า iPhone หรือว่า MacBook Mac หยังก็อย่าเนาะของ Apple ทางฝั่งของ Apple เนาะถ้าว่าเป็นของ Android ก็เป็นการสมัคร Gmail เนาะที่ใส่ในการดาวน์โหลดแอปใน Play Store ส่วน Apple ก็ใส่ Apple ไอ ดี หรือว่า iCloud ในการอันดาวน์โหลดแอปใน Store เนาะอ่าในวิธีการสมัครในมื้อนี้เราจะมาเลือกสมัครผ่านเว็บไซต์หรือว่าผ่านเบราว์เซอร์เนาะถ้าว่าท่านผู้ชมอยากจะสมัครในคอมหรือว่าในมือถือก็ได้คือกันเนาะขอแต่ให้ท่านผู้ชมเปิดเบราว์เซอร์ของท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วก็ให้พิมพ์ใน Google ว่า apple id dot com มันจะเด้งขึ้นมาประมาณนี้คลิกเข้าไปคำว่า Apple ไอ ดี เนาะอ่ามันเด้งมาหน้าตาประมาณนี้เนาะอ่าถ้าว่าไปที่เป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะยันบ่เข้าใจเนาะให้เจ้าเลื่อนลงมาลุ่มจะมีคำว่าอันเป็นภาษาณปัจจุบันนี่ให้เจ้าคลิกเข้าไปเนาะเจ้าก็เลือกภาษาที่เจ้าต้องการเนาะแต่ว่าอ่าส่วนหลายแล้วคนเฮาก็มักจะใช้ภาษาไทยเนาะลาวไทยเขาก็ใช้ภาษาไทยคือกันในใส่ในเว็บไซต์เนาะหลังจากเจ้าคลิกภาษาแล้วมันจะได้ขึ้นมาประมาณนี้ถ้าว่าไผมีแล้วก็ล็อกอินเลยเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาก็ต้องสร้างใหม่ถ้าเจ้าอยากสร้างใหม่เจ้าก็มาคลิกคำว่าสร้าง Apple ไอ ดี หรือว่า Create New Apple ไอ ดี เนาะคลิกเข้าไปอ่ามันจะเด้งมาในนี้ก็เอาชื่อและนามสกุลของเจ้ามาป้อนเนาะตามที่เขาแนะนำเนาะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการสมัคร Apple ไอ ดี หรือว่า iCloud เนาะเพราะว่าการสมัครแบบนี้มันจะติดพันกับประเทศเนาะอย่างเช่นการเลือกประเทศหรือว่าการเลือกภูมิภาคเนี่ยมันก็สำคัญก็คือถ้าว่าเจ้าเลือกประเทศไทยเนาะอันเวลาเราสมัครมันก็จะมีผลกับประเทศไทยอย่างเช่นเวลาเจ้าจะไปซื้อแอปดาวน์โหลดแอปใน App Store ของเจ้ามันก็จะมีแอปเฉพาะประเทศไทยโชว์ขึ้นมาถ้าว่าเจ้าอยากดาวน์โหลดแอปประเทศอื่นญี่ปุ่นอ่าเกาหลีหรือว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศลาวเจ้าก็ดาวน์โหลดดาวน์โหลดบ่รับบ่ได้เนาะถ้าว่าเจ้าสมัครในนามประเทศลาวเจ้าก็เลือกเป็นประเทศลาวแล้วเวลาเจ้าไปดาวน์โหลดแอปไทยแอปประเทศอื่นๆก็จะบ่ได้คือกันเนาะแต่มันก็มีวิธีแก้อยู่เนาะแต่ในคลิปนี้เราจะมาสมัครให้ลูกค้าอยู่ไทยเนาะฉะนั้นเราเลือกเป็นประเทศไทยถ้าว่าเจ้ามีสมัครเป็นไทยส่วนคนลาวอยากจะสมัครอันเป็นประเทศไทยได้บ่ได้แต่เจ้าต้องมีเบอร์โทรของคนไทยและที่อยู่ของประเทศไทยเนาะเพราะว่าเวลาป้อนมันจะได้อันโชว์ขึ้นมาให้เฮาป้อนเนาะเจ้ารู้จักเนาะป้อนชื่อที่อยู่และนามสกุลในนี้เนาะป้อนชื่อและที่อยู่แล้วก็เลือกประเทศแล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดถ้าอยากใส่เนาะบ่อยากใส่มั่วก็ได้บ่ว่ากันดอก หลังจากใส่ชื่อและนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็มาใส่อีเมลสำคัญเนาะอันนี้อีเมลนี่จะต้องมีอีเมลก่อนถ้าว่าใครที่ยังบ่ทันมีอีเมลจะต้องไปสมัครก่อนเนาะวิธีการสมัครอีเมลก็ง่ายๆคลิกเข้าไปในอ่าตัวนี้ของเจ้าแล้วก็มาคลิกคำว่า add อ่า another account เนาะอันนี้ของเฮามันเต็มแล้วมันหลายโพดเจ้าคลิกเข้าไปในการเข้าสู่ระบบเนาะหรือว่า login จะได้ขึ้นมาให้เจ้าสมัครสร้างใหม่เจ้าก็มาคลิกสร้างเนาะสร้างให้มันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยอีเมลเจ้าได้สำเร็จสำเร็จแล้วเนาะยืนยันสำเร็จแล้วเจ้าก็มาในเว็บที่เจ้าสมัครเอาอีเมลเจ้ามาป้อนในนี่เนาะอีเมลป้อนแล้วก็ใส่รหัสผ่านรหัสผ่านนี่บ่แม่นรหัสผ่านอีเมลมันเป็นรหัสผ่านของ Apple ไอ ดี โอเคใจเนาะเขาก็ใส่รหัสผ่านของเราตามที่เราต้องการหลักการการใส่รหัสผ่านเขาบอกว่าต้องมีแปดตัวอักษรเนาะแปด แปดอักขระหรือว่ามากกว่าหรือว่าหลายกว่าเนาะแล้วก็มีอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กหมายถึงพิมพ์ใหญ่และพิมพ์น้อยนะแล้วก็มีอย่างน้อยหนึ่งหมายเลขหมายถึงมีหมายเลขผสมนำเนาะมีตัวอักษรตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วก็หมายเลขผสมอยู่นำเนาะโอเคเนาะก็มาใส่ตามที่เราต้องการหลังจากใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะย้ำอีกทีหนึ่งรหัสผ่านนี่บ่แม่นรหัสผ่านอีเมลคือรหัสผ่าน Apple ไอ ดี ที่เจ้าจะใส่ล็อกอินใน Apple ไอ ดี ส่วนอีเมล Apple กับอีเมลที่เจ้าสมัครอันเดียวกันเนาะแต่ว่ารหัสผ่านคนละคนละอันเนาะมันต่างกันส่วนมาในนี้ก็เลือกประเทศตามที่เจ้าต้องการเจ้าจะใส่ประเทศเบอร์ประเทศใดยืนยันเจ้าก็เลือกได้ถ้าว่าเป็นคนลาวอยากใส่เบอร์ลาวยืนยันได้บ่ได้เนาะแล้วก็ป้อนหมายเลขของลาวเข้าไปลาวก็อ่าขึ้นต้นด้วยอันสองศูนย์เนาะหรือว่าจะใส่หมายบวกแปดห้าหกสองศูนย์ก็ได้เนาะส่วนไทยเราก็จะใส่อันเป็นเลือกประเทศไทยก่อนเพราะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ลูกค้าอยู่ไทยหมายบวกหกหกเนาะไทยแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรของลูกค้าเนาะแล้วก็เลือกประเภทการตรวจสอบตรวจสอบการยืนยันด้วยข้อความเนาะตัวอักษรหรือว่าติดต่อหมายทางเลขโทรศัพท์หมายถึงโทรเอาฉะนั้นเราเลือกเป็นข้อความแล้วก็มาพิมพ์อ่าตัวนี้เนาะให้มันถูกต้องว่าเจ้าอ่านบ่ได้เนาะมันสับสนกันไปก็คลิกรีใหม่มาก็คลิกหกสามเก้า บี เนาะก็คลิกดำเนินต่อรอวันนี้รอมันจะส่งรหัสอันยืนยันไปที่อีเมลตัวนี้เนาะฉะนั้นอีเมลที่เจ้าสมัครเจ้าสมัครไว้อยู่ในเครื่องใดจะไปเบิ่งเนาะอย่างเช่นของเฮาสมัครไว้ในเครื่องของเฮานี่เนาะเปิด new อัน new tab ขึ้นมาเนาะเลือกไปที่อีเมล แล้วก็เลือกหาอีเมลที่เจ้าสมัครกี่นี้เนาะที่เจ้าสมัครมันตรงกันกับอันตัวนั้นเนาะใส่รหัสผ่านแป๊บนึงเพื่อล็อกอินเข้าไปเบิ่งอันอีเมลที่มันส่งมาเนาะที่ส่งมาในนี้บ่หลังจากจะล็อกอินเข้ามามันจะบอกตัวเลขตัวนี้แล้วก็ copy ตัวเลขตัวนี้ มาวางในนี้เนาะวางสำเร็จแล้วก็คลิกดำเนินต่อคราวนี้มันจะส่งอันหมายเลขตรวจสอบไปที่เบอร์นี้อีกเนาะฉะนั้นเขาจะรอถ่ายลูกค้าเอารหัสมาใส่ในนี้เนาะห้าสี่สามหนึ่งแปดสามเดินต่อโอเคเนาะว่ามันผ่านเนาะก็เดี๋ยวได้บ่อันนี้ผ่านเนาะผ่านมันจะเด้งมาในหน้า Apple ตัวนี้นะก็คือมันให้เราสามารถแก้ไขได้ถ้าว่าเราเป็นในนามคนเจ้าของมันเราก็สามารถแก้ไขได้จะเปลี่ยนเบอร์โทรจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็ได้เนาะรหัสผ่านที่เราสร้างมาหรือว่าจะเปลี่ยนเบอร์โทรก็ได้หรือว่าอยากจะเปลี่ยนอันวันเดือนปีเกิดเนาะเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนหยังก็ได้คือกันเนาะอยู่ในในนี้เนาะเราสามารถแก้ไขได้หมดทุกอย่างเพราะว่าเราเป็นผู้สร้างและก็เราเป็นเจ้าของของมันตัวจริงเนาะเราก็สามารถแก้ไขได้อ่าเรื่องนี้เราจะขอลงชื่อออกแล้วก็มาเข้าอีกทีหนึ่งเพื่อว่ามันผ่านบ่ที่เราสมัครมาโอเคนะออกมาก่อนแป๊บนึงนี่เราจะมาลงชื่อผ่านตัวนี้นะอีเมลมาวางก่อนไปจะถามมันรหัสผ่านเราจะเซฟไว้ก็ได้เนาะโอเคอันนี้ผ่านนะเดี๋ยวเรายืนยันเนาะอยากยืนยันก็คลิกยืนยันมันจะให้ส่งไปที่เบอร์นี้อีกครั้งเพื่อยืนยันอีกครั้งข้อความพร้อมรหัสการตรวจสอบยืนยันถูกต้องส่งไปยังเบอร์โทรเนาะลงท้ายด้วยสี่หกก็คือเบอร์โทรกี่นี้นี่ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะปิดไว้เนาะเป็นความลับเราเห็นแค่สองตัวท้ายถ้าว่าเขาเป็นเจ้าของเขาก็รู้จักว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ใดเขาก็ต้องเบอร์นี้เบอร์นั้นแล้วก็มาป้อนรหัสหกตัวที่ส่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสี่โอเคครับ อันนี้เราก็สามารถล็อกอินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือรหัสผ่านแล้วก็อีเมลแล้วก็ Apple ID ของเราเราสามารถแก้ไขได้เนาะก็คือตามที่เขาบอกมาเบอร์โทรที่นี่คือตัวนี้อ่าถ้าว่าในอนาคตเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการรีเซ็ตรหัสผ่านเนาะเบอร์นี่สำคัญเนาะถ้าว่าเจ้าเปลี่ยนเบอร์เมื่อใดเนาะถ้าว่าอีเมลนี่เจ้ายังจะใช้ถ้าเจ้าเปลี่ยนเบอร์เมื่อใดเมื่อใดที่เจ้าต้องการจะเปลี่ยนเบอร์เจ้าก็สามารถมาแก้ไขในนี้ได้เนาะแล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรให้บ่เพิ่มเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ที่ที่เชื่อถือได้เนาะเข้าไปแทนหรือว่าอยากสร้างรหัสผ่านใหม่ก็ได้สร้างรหัสผ่านหรือว่าสร้างรหัสรหัสผ่านเฉพาะแอปบางแอปอย่างเช่นเราอยากจะอ่าแอปอ่าเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินเราอยากสร้างเฉพาะแอปตัวนี้ก็สร้างขึ้นมาเนาะยกตัวอย่างสามารถสร้างได้ส่วนหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยคือเราสามารถเพิ่มได้หรือว่าลบได้หรือว่าเปลี่ยนได้เพราะว่าเราจะใช้ในการยืนยันอีเมลในกรณีเราลืมรหัสผ่านอันนี้สำคัญเนาะแล้วก็ตัวอีเมลนี่ก็อีกที่หนึ่งอีเมลนี่ก็คือเราสามารถแก้ไข Apple ID ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนหยังใส่ชื่อกลางได้เนาะวันเดือนปีเนาะอีเมลเนาะเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะคนที่มีปัญหาเรื่องการสร้าง Apple ID สร้าง iCloud สร้างอันในการใส่ในการดาวน์โหลดแอปบ่แล้วในการลงชื่อก็ใส่บัญชีของเจ้าเนาะมีปัญหาก็สามารถใช้เบราว์เซอร์ในการสร้างง่ายนิดเดียวเนาะอ่าคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกคนเนาะอ่าถ้าว่าใครที่มีปัญหาหยังคอมเมนต์เนาะที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าทัก Facebook มาเนาะมาสอบถามได้ถ้าว่ามีปัญหาจริงถ้าว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆให้เจ้าศึกษาก่อนเบิ่งละเอียดก่อนแล้วเจ้าค่อยค่อยถามเนาะอ่าขอขอบใจ